ไมหัง พาโล
อาหัม
อะหัมปิ เถรัสสะ พาโล
กราบสามครั้ง กราบสามครั้งนั่งหัวเพียบ บัดนี้เธอได้มาขอนิสัยถามว่าขอนิสัยเพื่อขออยู่ร่วมในสำนักของครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้น และขอให้เราเป็นพระอุปัชฌายะ คำว่าอุปัชฌายะแปลว่าผู้ดูแลความทุกข์สุขและความประพฤติของเธอ อย่างหนึ่งแปลว่าผู้นำเข้าหมู่เข้าคณะอย่างหนึ่งแปลว่าผู้เพ่งโดยตระหนักอย่างหนึ่ง คำว่าเพ่งโดยตระหนักหมายความว่า บุคคลปนมือบุคคลที่จะบวชในพระธรรมวินัยต้อง พระอุปัชฌายะต้องพินิจพิจารณาว่าสมควรหรือไม่สมควรอย่างไร บุคคลที่พระธรรมวินัยห้ามบวชมีอยู่ประมาณ30กว่าชนิดด้วยกันเช่นมีอัฐบริขาร8ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งที่สำคัญเช่นขาดประคตเอวไปอันหนึ่งขาดบาตรไปลูกหนึ่งเงี้ยบวชไม่ได้ หรือเป็นคนที่มีอายุน้อยเกินไปแม้นับในครรภ์6 เดือนก็ยังไม่ครบ20 ปีในวันบวชอย่างนี้ก็บวชไม่ได้ หรือมีอายุมากเกินไป แก่มากจนกระทั่ง ก็บอกว่าซักจีวรก็ไม่ไหว ก็ไม่รู้จะบวชทำไมเนาะ แล้วก็เป็นโรคที่สังคมรังเกียจ หรือเป็นคนพิการ อย่างใดอย่างหนึ่งพิการหูพิการตาพิการขาพิการอะไรเหล่านี้บวชไม่ได้หมด หรือเป็นคนที่เคยฆ่าพ่อฆ่าแม่เคยติดคุกติดตารางชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนมือปืนร้อยศพอะไรประเภทนี้ห้ามบวชนะ บัดนี้เราพิจารณาว่าเธอเป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษเหล่านั้นจึงได้กล่าวคำว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรที่รับการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้บรรพชาอุปสมบทในวันนี้ได้อุปายิกัง แปลว่าชอบด้วยอุบายในการสวดการท่องการลุกการรับการประเคนผู้สวดอุปชาเธอมีอุบายอันนั้นพอสมควรภาษาทิเกนะสัมปติ เธอจงทำการพูดปฏิบัติถึงพร้อมด้วยอาการอันน่าเลื่อมใสบุคคลที่จะได้บวชในพระธรรมวินัยดังกล่าวแล้วว่า ต้องประกอบไปด้วยขณะสมัยช่องโอกาส4ประการ1ได้ชาติเกิดเป็นมนุษย์2ได้พบพุทธศาสนา3เกิดในตระกูลที่บิดามารดาเป็นสมาธิิ4ตนเองต้องมีฉันทะอัธยาศัยในการบรรพชาอุปสมบทด้วยจึงจะได้มีโอกาสได้บวชนะ ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสได้บวชก็จงตั้งใจให้ดี อย่าได้ประมาทนะวันเวลาผ่านไปอย่าให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ประการต่อมาเธอได้กล่าวคำว่าอาชาตเคธานิเถโรเมหังพาโลหัมปิเทระสาพาโลซึ่งมีความหมายว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระและพระเถระก็เป็นภาระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระหมายความว่าเธอได้ฝากตัวอยู่ในความดูแล ของพระเถระทั้งหลาย ให้ว่ากล่าวมีครูบาอาจารย์เป็นต้นให้ว่ากล่าวตักเตือนอบรมสั่งสอนสิ่งใดไม่ถูกไม่ควรห้ามปรามไม่ทำศึกต่อไป สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีแนะนำทำให้มากขึ้นอย่างนี้ชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นภระของพระเถระส่วนคำว่าพระเถระเป็นภระของข้าพเจ้านั้นหมายความว่า เธอได้ประวารณาตัวต่อพระเถระทั้งหลายมีครูบาอาจารย์เป็นต้น ว่ายามใดที่พระเถระไหว้วานให้ทำกิจของพระศาสนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกที่ควรนะเธอก็จะทำให้ตามสมควร ตามควรแก่โอกาสตามควรแก่กำลังตามควรแก่ความสามารถอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเธอกับเราทั้งสองจึงมีอุมาให้บิดากับบุตรในทางธรรมตอนนี้ไป พระสงฆ์หลายจะยกเธอขึ้นเป็นอุสามารภิกษุในพระศาสนาแต่ชื่อของเธอนั้นเป็นภาษาไทยก็เป็นมงคลนามแต่ว่าขัดต่อการสวดกรรมวาจา ดังนั้นจะตั้งชื่อใหม่โดยถือเอาวันเกิดเป็นนิมิตหมายตั้งชื่อให้ใหม่ว่าอภิหัตถโกเมื่อกุศลทั้งสองถามเธอว่ากินนาโมสิแปลว่าเธอชื่ออะไรตอบท่านว่าหังปันเตอภิ หัตถโกนามะ ชื่อของเราผู้เป็นพระอุปชายะชื่อว่ากัลยาณรโตเมื่อกุศลทั้งสองถามเธอว่าโกนามะเตอุปชายโยแปลว่าพระอุปชายะเธอชื่ออะไรตอบท่านว่าอุปชายโยเมพันเตอายสมากัลยาณโตนามะตอนนี้ไปจะได้บอกเครื่องอัฐบริขารมีบาลีบอลเป็นต้นหวังผลให้เธอจำได้หลังจากบวชแล้วจะได้ถือบริขาร เก็บไปใช้เป็นบริขารของภิกษุใหม่สืบต่อไป นี่ก็ยาวนะ นี่ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้าย นมตัวไว้คนมือ
พนมมือพนมมือ
ลงมือไว้ มาอีกนิดนึง
อะไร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  ปฐมังอุปชังคาหาเปตโปอุปชังคาหาเปวาปตาจิวลังกิตปันเตอยันเตปัตโต
อามะภันเต
นี่บาทของเธออยังสังฆาติ
อามะภันเต
ผ้าสังฆติหรือผ้าผ้าหรือผ้าห่มสังเธออยังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อุตราสงฆ์คือจีวรสำหรับผมอยังอันตรวาสโก
อามะภันเต
ผ้าอันตรวาสกคือสบงสำหรับนุ่งไขทามุมิโอกาเสติทาหิ ไป หันออก
ไปนู่นไปเดิน
ไปนอกออกไปนอก
เราต้องเข้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ